ทริปซีพี่พีจะอ้อนหนูทั้งทริป
ไม่ใช่ละ
อะไรอ่ะ
มาถึงแล้ว
ใครก็เรียกแต่
อะไร
ข้ามเลย
ข้ามเลยข้ามเลย บุ๋มไม่ปั่นเลยอ่ะบุ๋มปั่นเลย
ปั่นจักรยานปุ๊บหน้ามืดเลยอ่ะ
ใช่เหรอ เพราะว่าจริงๆที่เนี่ยก็คือให้ขอสองเรื่องเรื่องความรักกับเรื่องงาน
ความรักหนูต้องขอว่าอะไรอ่ะ
ความรักมีเทพองค์หนึ่ง
ขอหนูได้แล้วขอหนูได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ถ้ามีลูกแล้วลูกจะมาเที่ยวสองคนได้ยังไง
งานพีก็มาคนเดียวเพราะว่าหนูจะอยู่กับลูก
<laughs> นี่ไงหยกหมูสามชั้น เขาแกะลายสวยเนาะ
ทำไมสัตว์ตอนนั้นอ้วนจัง
<laughs> ทำอะไรคะ
เมื่อยแล้ว
<laughs> ได้สาวงามมา
ไม่มีใครงามได้เท่าหนูแล้วสำหรับพี่พีนะเอาหนูไปตั้งโต๊ะก็พอแล้ว
ใช่ไหมคะ โอเค เจอหมูป่าแต่หมูป่าเหนื่อยหันหน้ามาสิหมูป่า <laughs> ผมอยากดูด้วงหรือเปล่า
หนูอยากดูหน้าแต่หน้าแบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็
<laughs> ผมทำหน้า enjoy หน่อยเร็ว
อุ้ยอุ้ยขี้ตกใจ
ตกใจเหมือนกัน
ป้า
วันนี้เรามาเปิดทริป ที่ main station ตรงไทเปนี่แหละครับแผนวันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์กู้กงเดี๋ยวเพราะฝนตกข้างนอกหนักมากหนักมากๆเรานั่งรถไฟฟ้าไปแล้วก็เดี๋ยวต้องไปต่อรถเมล์ไปถึง
จริง
กู้กง <laughs> นั่งแท็กซี่ก็ได้ไหนไหนพูดพอๆซีเช้านี้
อีอี
เราอยู่ด้วยกันจะพูด กับเขาทุกเช้าว่าอะไร
ดีดี
<laughs> โอเคเราก็มาถึงสถานีชื่อหลิน
เมื่อกี้คุยกับพีทว่าอะไร
แล้ว บอกว่าถ้ามีลูกแล้วลูกจะมาเที่ยวสองคนได้ยังไงเขาก็บอกว่า
บอกว่าพีทจะช่วยดูแลลูกไหมพีทบอกว่า
ลูกอยู่ที่บ้าน
หนูบอกว่างั้นพีทก็มาคนเดียวเพราะว่าหนูจะอยู่กับลูก
<laughs>
หนูจะซื้อผักกาดกลับบ้านเพราะตาบอกว่ามีผักกาดขาย
ไม่ได้แบบที่คิดนะฮะ <laughs>
ถามจริง
ใช่เดี๋ยวเราจะไปต่อรถตรงนี้ ข้างหน้านี้เอง
นี่ดูเทรนด์การแต่งตัวของหนูเขาใส่รองเท้ากันเดี๋ยวนี้
ดับฝันหนูตอนแรกเราจะนั่งแท็กซี่แต่ว่าคนเราเยอะ เราไม่ได้รถบัส <laughs> โอ้ เรามาถึงแล้วเรามาถึงแล้ว
ก็จะถามว่าไม่จอยแล้วคนเต็มไปหมดเลยให้จอยให้ทำมันอ่อนหวานได้ยังไงอ่ะ
ไหนเอามาสิ
ทั้งแม่อยู่แล้วก็ทุกคนก็อยู่เต็มไปหมดแล้วก็ คนแบบแม่มาอีกเป็น10 คนแล้วให้ทำไงอ่อนหวานที่อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างใน
ในที่สุดพี่พีก็ได้มาในสิ่งที่พี่พีต้องการนั่นก็คือ
พิพิธภัณฑ์แห่งชาติกู้กง ชอบมากมันมีหยกที่เป็นรูปหมูสามชั้นกับเป็นรูปผักกาดชอบมาก
เราไม่ต้องดูของชาติเขาด้วยชาติเรายังไม่ดูเลยพี่พี
<laughs> ที่แรกเดี๋ยวเรายังไม่ได้เข้าไปเลยซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าพิพิธภัณฑ์เรากำลังจะเถียง
จะดู2 ชั่วโมงใครจะดู 2 ชั่วโมงนี่จะดูตรงนี้2
เรากำลังเถียง
ชั่วโมงเราไปดูแค่หมูสามชั้นกับผักกาด
ในนั้นนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเราเข้ามาแล้ว เดี๋ยวทางเข้านี่บัตรเขาเป็นรูปกระถาง
เพราะตอนนั้นพี่พีทให้หนูเป็นโอ่งมังกรอ่ะแต่หนูอยากเป็นเสื้อ
<laughs>
แล้วเขาไม่ให้พูดเสียงดังจะพูดอะไรได้อ่ะ
เขาให้พูดเบาๆ
เขาไม่ให้พูดเลยเขาไม่เข้าใจว่าเสียงแหลมกับเสียงดังมันต่างกันยังไง เหมือนที่คนไม่เข้าใจว่าพูดปกติกับวีนมันต่างกันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นโซนเซรามิกก่อน
ไม่พูดเสียงดัง
ไม่ดังเลยเป็นโซนเซรามิกนี่ก็คือเป็นสมบัติที่อยู่ในวังต้องห้าม ของจีนเนาะ ที่ปักกิ่งแต่ว่าสมบัติถูกขนมาที่ไต้หวันทั้งหมดบูม นี่คือผู้หญิงสวยในสมัยนั้น เขาบอกว่าเนี่ยคือผู้หญิงในอุดมคติ ในปี618
เอ้ยต้องหุ่นแบบนี้ด้วยปะ
ต้องอย่างนี้เลย
หนูก็ใกล้เคียงแล้วนะ
ไหน
เขาก็เหมือนของไทยปะ
นี่เป็นของเก่า
เขาก็เหมือนของไทยปะของเก่าแล้วมันยัง
ของ ไม่เหมือนเป็นแบบ
เนี้ยบแบบเนี้ย
เครื่องปั้นดินเผา
เนี่ยมังกรอย่างนี้ยังเหมือนของไทยอ่ะ
ชามสังคโลก เขาต้นตำรับไงคะ
นี่ไงอยู่ในใบพี่พีทอ่ะอันนี้น่ารัก
ไหน อันไหนคะ
สีนี้น่ารัก
นี่ของจริงหมดเลยนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เครื่องมือในการทำแกะลาย
แกะลาย
ของพวกเครื่องปั้นดินเผาเขาบอกว่าที่เนี่ยมีสองอย่างที่ต้องไปดูก็คือมีหยกที่เป็นผักกาดกับหยกที่เป็นรูปหมูสามชั้น
มันแนบ
เขามีภาพวาดด้วยนะภาพเขียนแบบใหญ่ๆอ่ะ
หอยนานาพันธุ์ ถึงคำถาม
ฮะ
ทำไมเขาต้องวาดแมงดาด้วย
ก็เขาวาดสัตว์น้ำไงเขาศึกษามีปู
ไม่เลยเนี่ย แมงดาพ่นไฟ กับปูพ่นไฟ คนที่นี่มารยาทดีนะ
เหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ย
มารยาทดีนะไปมาหลายประเทศบางประเทศก็แบบ เดินชนเดินเหยียบไม่ขอโทษแบบผลักเราแต่ที่นี่ถือว่าไต้หวันเป็นอะไรที่แบบ ขอโทษหรือแบบดีอะ
<laughs> ชอบยัง
ห้องน้ำก็สะอาด
ไว้เรามาบ่อยๆนะ เป็นยังไงคะ
ทำไมภูเขาเขาหน้าตาเหมือนประกาศเลยอะ
นี่เป็นขวดน้ำหอมของยุคควีนมาเรียอังโตเนตฝรั่งเศส
สวยอันนี้น่ารักมากพี่พีท
ใช่สวยเป็นทองไหนคะ
เช็ดแป้งเหรอ
ใช่ใช่เป็นเซตแปรงเซตน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนี่มีกันกงกันไกรน่ารักมากเลยอะ
ใช่
สมัยก่อนนาฬิกาปี1770คืออะไรอะหนู
เก็บของ นี่โกโก้โกโก้โกโก้โก เก็บของไง
เก็บของในห้องหนูไหม
บูกลี่บูกลี่
นี่ไงนี่ไงหยกหมูสามชั้นนี่โซนต่อไปเราจะได้ไปดูหยกแล้วอันนี้แหละอันนี้แหละ บุ๋มต้องได้ดูอันนี้
พี่พีทถ่ายภาพนิ่งดี หยกไปไหนอะ
บุ๋มหยกผักกาดไม่อยู่
ไปไหน
หยกผักกาดเอาไปโชว์ที่สาขาทางใต้อ่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่ เขามีอีกสาขาหนึ่งไง
หนูต้องมาอีกเหรอเนี่ย
เราไม่ได้เห็นหยกผักกาดแล้วอ่ะเสียใจแต่ได้เห็นหยกหมูสามชั้นขอไปดูอีกทีนะ
คนเต็มแล้วพี่พีท
หยกผักกาดอะไรจริงๆใสมาก เขาแกะลายสวยเนาะ
ทำไมสัตว์ตอนนั้นอ้วนจัง
<laughs> ระฆัง
ระฆังตลกดิ
<laughs>
เฮ้ยอันนี้สวย
เป็นของใช้แต่ก่อนอันนี้น่าจะเป็นที่กั้นห้องแต่งตัวเนาะ
เขาแกะลายอ่ะ
ใช่เขาแกะลายในหยก ตื่นเต้นยัง <laughs>
โอ้แพงนะอย่างเงี้ย
ก่อนประวัติศาสตร์เขาไม่รู้ว่าหยกมีค่าเข้ามาทำเป็นแบบ
ขาฟืน
<laughs> นี่ไงตอนที่เริ่มแกะสวยแล้วเอามาแกะเป็นของใช้ นี่เริ่มเป็นเครื่องประดับแล้วนะสวยอ่ะ อันนี้เป็นหยกผสมกับงานไม้ ทำอะไรคะ
เมื่อยแล้ว
<laughs> สรุปว่าหนูชอบงานที่เป็นงานยุโรปใช่ป่ะงานทองงาน
ใช่ อืม
เมื่อกี้ ที่เป็นของฝรั่งเศส
ใช่ ของหมาเนี่ยชอบ
ต้องไปอังกฤษนะหนู
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไกลจากเอเชียไม่ไป
ทำไมอ่ะ
มันไกลใช่ไหม พีทโกหกเห็นไหมผักกาดก็หลอกมาก็ไม่ได้เห็นอยู่ดีอ่ะ ไหลก็ไม่รู้
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของข้างล่างกัน เราถึงร้านขายของข้างล่างแล้ว
เขามีเครื่องสำอางด้วยพี่พีท
ก็เดี๋ยวเราซื้อของก่อนเนาะ
พีทล้างบุ๋มไว้ทำไม จะไม่ล้างบุ๋มจะ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกที สรุปว่าเราช้อปปิ้งเสร็จแล้วไหนบุ๋มโชว์สิบุ๋มได้อะไรมา
ถุงไว้ใส่เงินประกาศ
ถุงผักกาด ได้สาวงามมา
อ๋อ
แล้วจริงๆถึงขนาดว่าทำไมถึงเป็นสาวงามเราก็ไป search มาเป็นสาวงามจริงๆนี่ไง เป็นรูปปั้นหญิงงาม
หญิงงาม
ที่มีอายุ
หญิงงามเขาแต่งเฮ้ยเขาปัดแก้มด้วย
1,300 ปี <laughs> เราจบ ที่พิพิธภัณฑ์กู้กงแล้วเนาะเห็นผักกาดไหม เห็นรูปผักกาด
มีประกาศเป็นของตัวเองแล้วด้วย แล้วมีไม่พอมีหมูสามชั้นด้วย
แล้วก็เจอสาวงาม
ไม่มีใครงามได้เท่าหนูแล้วสำหรับพี่พีชแต่พี่พีชซื้อสองงามไปทำไม เอาหนูไปตั้งโต๊ะก็พอแล้ว
คือ โอเค แล้วเดี๋ยวว่ากัน เราเตรียมตัวเดินทางไปบ่อน้ำแร่เนาะบุ๋มมันซื้อของอะไรไม่รู้พี่ต้องรอบุ๋มตลอดเลย จริงๆเลย
เราอย่าเล่นละครได้ปะน้ำมี2 ขวดเอเวียงอันนึงกับน้ำธรรมดาอันนึงหนูสลัดเอเวียงให้พี่พีชตลอด
พี่ให้หมูกินสองอึก
ไม่มีใครเขาเห็นหรอกว่าความจริงมันเป็นยังไง
โอ้โห
คนที่ทำดีบางทีมันไม่ได้พูดอะไรเยอะไง
พูดไปเรื่อยๆเลยเนาะพูดไปเรื่อยๆเลยเนาะ
กล้องเราดูสิมันเห็นแต่ปาก
ออกจากโรงแรมแล้ว
พี่พีชไม่รู้แบกอิฐมาแล้วแบบหนักแบบหนักมาก
บ่นแล้วบ่นใหญ่เลย
หนักโคตรโคตรหนัก
อันบุ๋มถือกล้องไหม
อะไร
บุ๋มถือกล้องค่ะ
พี่จะมาพูดซีซัวแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
มาถึงแล้วชินเฟยโถนี่ด้านหน้ามันมีตลาดพอดี ครัวซองครัวซอง เป็นตลาดกลางคืนเนาะบาร์น่ารักดี ก็เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราเดินดูตลาดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไป
พี่พีคะ
โรงแรม ค่ะ
เรามองแค่นี้ก็ถึงครบตลาดแล้วค่ะ ลืมอะไรไปปะคะป้าบอกว่า
ไม่ อ๋อนี่ไงปลาใหญ่ๆนี้เอาสมมติว่าโรงแรมเราอยู่ตรงสถานีเลย
เราข้ามมาแค่นี้ก็ถึงเลย
เดี๋ยวดูไปเล่นตุ๊กตาได้นะอยู่ตรงข้ามเอง
เพราะว่าพี่จะไปแช่น้ำแล้วไง
ไหนหันหน้ามาสิ ห้องน่ารักมากโรงแรมนี้ไม่เคยมานอน มันเป็นแบบ อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะแต่ว่ามันเป็นประตูไม้ๆแล้วมันปูพื้นด้วยหินอะข้างในมีตัวโทฟุแล้วก็เขามีห้องแช่น้ำแร่ให้
เฮ้ย ง
ส่วนตัว
เราผอมพอปะ
ไม่มันเข้าได้สองทาง
เราผอมไม่พอ ผอมไม่พอพี่พี
ไปเล่นตอนมีเด็กมาเด็กน่าจะชอบ
อ๋อไอ้หนูยังผอมอยู่ดิ
มาเขาขอลองบ้าง
ทำไมเหลือขนาดนั้นอะ
ออกมาหน้าโรงแรมเพราะว่ากำลังจะไปหาอะไรกิน
พี่พีชลองไปดูฝั่งโน้นไหมล่ะ
ไปดูตรงนู้นเผื่อมีอะไรกินถ้าไม่มีก็เดี๋ยวกลับมาซื้อเซเว่นบุ๋มวิ่งอ่ะ
พีทวิ่งสิ
วิ่งอยู่
พีทเร็วกว่านี้
อ๋อเออนี่ก็ใช่ร้าน นี่ไงเปิดโถ พักมีแฟมิลี่มาร์ทมี KFC พี่แช่น้ำมาพี่สบายมากเลยบุ๋ม
พี่สบายแต่บุ๋มปวดขาไปหมดแล้วมีเหตุนะ
ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
เข้าไปดูไหม
ได้ให้ถ่ายไหม
ไม่รู้อ่ะ
ถ่ายได้ถ่ายได้ อะไรอ่ะ
มันรู้สิ
หยิบน้ำแล้วมันเปื้อนอะไรสีแดงๆเรากลับมาแล้วเนาะเราได้แมคโดนัลล์ ในโชว์แมคโดนัลล์สิ นี่ก็คือยังกินไอติมเลย วันนี้ก็จบเนาะแล้วก็ พรุ่งนี้ เป็นวันก่อนกลับวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้แผนก็คือเดี๋ยวออกจากเมืองเนี้ย เมืองที่เป็นออนเซ็นเนี่ยช่วงเที่ยงแล้วเราก็จะไปสวนสัตว์กัน
เย่
สวนสัตว์ไทเปซูโอเค bye bye เราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เราก็กำลังจะออกจากเป่ยโถอะไรไม่เอาเดี๋ยวเราจะไปสวนสัตว์กันวันนี้ เป็นไงไหนรีวิวน้ำแร่สิเมื่อวาน
ก็ดีนะร้อน
ได้อาบไหม
ไม่ตักลาดตักน้ำแต่กะโหลกชะโงกดูเงา
<laughs>
แน่นอนต้องทำมาปะโมปะโมโมปะโมโม มองน้ำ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 
มีตู้ตุ๊กตาที่สถานี แล้วหนูก็เล่นตู้ตุ๊กตาไม่ได้ไปไหนสักที ตู้นี้โกงไหม
โกง
เรามาถึงสวนสัตว์แล้วบุ๋มนี่ไงเป็นธีมสวนสัตว์เลย <laughs> หนู เราจะมาดูตัวอะไรนะ
นาค
นาก
กับ
แล้ว
แพนด้าแดง
แต่ว่ามันมีโซนแมลงเปิดใหม่นะ
ไม่ดู ดูไปคนเดียวเลย
ไปดูด้วงกัน ให้บัตรแล้วไหนโชว์บัตรซิโชว์บัตรซิ <laughs> ฟลามิงโก้ตัวใหญ่มากเลย
ที่ประเทศไทยดูไม่ชมพูเลยตัวมันนะ
แต่นี่ตัวใหญ่เนาะกำลังจะไปโซนแรกฟอร์โมซาน Animal Area เจอหมูป่าแต่หมูป่าเหนื่อย
หมูป่าร้อนนะหมูป่าเป็นหมูย่าง
ไหนหันหน้ามาสิหมูป่า <laughs>
เอ๊ะ หนูว่ามันร้อน
เจอยัง <laughs> นี่มาดูหมีกัน
หนูอยากดูนะ
นี่หมี
ไม่ดู
<laughs> ไปดูหมีกัน
มันมีแค่ตัวเดียวอ่ะ
<laughs> ลิง
มังกี้
มังกี้ร้อนเหมือนเราเลย
ดูมันนั่งหมดอะไรตายอยากอ่ะ
ผมอยากดูด้วงหรือเปล่า
หนูอยากดูหน้าแต่หน้าแบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโซนแมลงเนาะ
แมลงก็เหมือนแมลงสาบนั่นแหละ
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
สรุปว่า
โอ้ย
โซนนี้ มันต้องบุกป่าขึ้นไป
อย่ามายุ่งกับหนู
มันไกลมาก
ปลาก็ไม่อยากขึ้นเห็นไหมไม่อยากขึ้นอยู่คนเดียวอะ
มันเย็นนะมันเป็นต้นไม้เยอะไงนี่ไงต้นไม้
โอ้ไม่ต้องการค่ะเดี๋ยวแพ้
บุ๋มเดินเร็วๆหน่อยหนู
หนูไม่ชอบสัตว์ไม่มีขนโอเคปะ
แมลงมีขนที่ขาไง
ขนขานี่ไงพี่พีก็ดูมันพี่พีก็ได้ขนขาเนี่ย
เรายังต้องไปอีกไกล นี่ไงเรามาถึงจุดแรกแล้วเป็นผีเสื้อ
สวยจังเลย
ผีเสื้อ
เขาอะไรมาล่ออ่ะผลไม้
ไหน อะไรนะ
นี่ไงเห็ด เห็ดดูเห็ดสิ
โดนหลอกมาขึ้นเขาแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่พงหญ้า ผมทำหน้า enjoy หน่อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับไปเราอาจจะเจอนาค
หน้าคือไฮไลท์ของเขาอีกอันหนึ่งแต่
นาคหลับอยู่
ไม่มี
เราเดินมาถึงทางออกแล้วของสวนแมลงบุ๋ม
นี่ไงด้วง
ไหนด้วง
นี่ไงถังขยะเนี่ย ตกใจ
ตกใจเหมือนกัน
ป้า ตกใจขนลุกเลย
ก็หนูอยากเห็นชัดๆไม่ใช่เหรอ
หลุดเลยอ่ะนี่ไง
แล้วบอกว่ามันพักอยู่
ข้างในอุโมงค์ มัน
ไหน
นั่นไง ในนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อย่ามาขี้เซาตื่นเลยนะ เปอร์แรด แน่นอน นาคทำหนูเสียใจมาก
ก็นาคมันต้องนอนกลางวันน่ะแล้วหนูเสียใจทำไมอ่ะ
ไม่โอเค
ผมไปดูแพนด้าแดงกัน เราเจอนาคสองตัว
<laughs> น้อง
ดีใจยัง เห็นนาค
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้แหละ แล้วเราก็เดินไปไม่สุดเพราะว่ามันร้อนมากเราลงมาที่ร้านขายของแทนแล้วจะออกฮะ
มาเสื้อ หน้า
นี่ไงเขาให้นาคหนูแล้ว ออกแต่นี่เราจะไปนั่งกระเช้าแล้วเนาะ
ไอ้หนอน
เข้าใจไหม ตาเลืองเร็ว
ร้อน
ออกแล้วเนาะ bye bye สวนสัตว์ยัง เรากำลังจะไปกอนโดล่าเนาะเป็นอีกที่หนึ่งของเมืองนี้ พอเสร็จจากที่นี่ เราก็จะกลับแล้ว bye bye เร็ว หลุม
โหวัดอยู่ตรงไหนอะ
กลัวไหม
ไม่กลัว
ลงมาแล้ว ก็ อยู่ที่ตีนสถานีเนาะแล้วก็เห็นศาลาอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราอ่ะ ต้องเดินไปที่วัด วัดสวยนะเนี่ยหนู เมมเราจะเต็มแล้ว เดี๋ยวถ่ายรอบๆก่อน memory กล้องจะเต็มวัดสวยมาก
อุ้ยน้ำลายยืดนะ
ทัวร์วัดเสร็จแล้วเมมเต็มนี่น่าจะเป็นช็อตสุดท้าย ของที่นี่ละแล้วเดี๋ยวเรากลับไม่น่าจะได้ถ่ายแล้วเพราะเมมมันเต็ม
โชว์วิวนู้นฝั่งนู้นเร็ว
ก็
อันนู้นอะ ตึก 101พี่พีทอะ
เดี๋ยวกลับ ไหน อ๋อไกลๆเลยก็เดี๋ยวกลับถึงโรงแรมได้เมมใหม่เดี๋ยวว่ากันอีกที
มันมีใหม่ด้วยเหรอ
มีอยู่ที่โรงแรมค่ะ <laughs> ก็วันนี้จบเนาะเท่านี้
ถึงตลาด
<laughs> ชื่อหลิน Night Market
เด่น Night Market
เราได้ไข่เต่ามาของที่นี่ จากร้านรถเข็นข้างหน้าไหนมาลองชิมหน่อยเดี๋ยวป้อนหน่อย เป่าให้ด้วย
อ่ะ เป็นไง
อร่อยเหมือนที่ไทยเลยเหมือนเป๊ะ <laughs> ผมเจออะไรบ้างไหนบอกสิ
บุ๋มได้ตุ๊กตามาตัวหนึ่ง
ผมเจอแต่ตู้คีบอะสิ
บุ๋มไม่สนใจเลยนั้นนอกจากตู้คีบตุ๊กตา
<laughs> แต่ตู้คีบที่นี่เยอะ
นี่แล้วผมก็ได้จากตรงนี้มาแต่ตรงเนี้ย
ก็จะเป็น
ก็เหวี่ยงนะแต่ว่ามันไม่เบี้ยว
เนี่ยมันก็อารมณ์ประมาณนี้ตลอดทั้งเส้น กลับมาถึงโรงแรมแล้ว ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ จะเป็นวันสุดท้าย เราเจอกันอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ก็จบนะ โอเคมาถึงวันสุดท้ายอีก1 ชั่วโมงเราต้องไป airport แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะตอนนี้ 9:30 วันนี้ก็จะได้แค่ซื้อของฝากเราจะมาซื้อของฝากที่ไทเปตรง main station เนาะก็คือตรงนี้มันจะมีของฝากใครมาก็มาซื้อที่นี่ได้นี่แหละ
เราควรซื้ออะไร
พายสับปะรดที่นี่เขาดังพายสับปะรดก็ที่นี่วันนั้นไม่ได้ถ่ายนะก็เป็นไทเป
อะไรอีก
main station อันนี้อร่อยมันมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่มันก็จะเป็นขนมของฝากเหมือนญี่ปุ่นเนาะ
อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้คืออะไรอ่ะอยากได้กล่องอ่ะพี่พีช
อัลมอนด์ white ไง
อุ้ย
chocolate ball
แล้วอันเนี้ย milk cookie นี่ก็น่ารักพี่พีชไม่ชอบเหรอ
มีคุกกี้
เนี่ย
เดี๋ยวเขาเลือกกันขนมบุ๋มเต็มเลยฝากใครบ้างนะฝากใครบ้างนะ
ฝากเลยค่ะจุ๋มเก่ง แอนบอล
เราหาหมูชินจัง ตั้งแต่วันแรกอ่ะเพิ่งมาเจอหมูชินจัง
แต่ไม่มีชินจังอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่มี
หมูชินจังไปไหนแล้วอุ้ยแต่แก้วชินจัง ได้แล้วทุกคนก็เสร็จแล้วดูของทุกคน เยอะมากขนมเหรอคะ เยอะไหม
ฝากพ่อ
ก็วันนี้เรามาปิดคลิปในเราเนอะเพราะว่าที่เครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งแยกกันหมด สรุปว่าเรามาที่นี่จริงๆก็คือมา5 วันเลยเนาะแต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ย ตื่นมาก็กลับแหละ ได้ซื้อแค่ขนม วันแรกอะเราไปวัดหลงซานเราก็ไปห้างที่มีโมเดลของเล่นขายเยอะๆแล้วตอนเย็นเราก็ไปกินหม้อไฟไปกินหมาล่าที่ซีเหมิน วันที่2เราไปปั่นจักรยาน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปจิวเฟินเนาะ ไปเมืองเก่าๆไปเดินขึ้นเขาวันที่3แม่เขามาก็
เขาไปดูโคมไฟอะไรอ่ะ
ตอนเช้าเราไปกู้กง แล้วเราก็ ไปเป่ยโถ แล้วเมื่อวานเราก็กลับจากเป่ยโถ ไปนั่งกระเช้าไปดูสวนสัตว์ ตอนเย็นก็ไปชื่อหลิน night market แล้วก็มาถึงวันนี้เนาะซื้อขนมเมื่อเช้า จบทริปนี้วันหยุดสงกรานต์ของปี 66 ของเรา
เหมือนทำงานสำหรับหนูว่าเหมือนไม่ได้หยุดเหนื่อยมากค่ะทุกคนค่ะ หนูไม่ไหวแล้ว
โอเค ก็ฝากกด subscribe ช่องหนูเนาะแล้วก็ใครอยากเห็นว่าไปประเทศไหนแล้วบอกแล้วกันนะ คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเขาบอกว่าไปยุโรปไปคนเดียวเลยนะไม่ไปนะ
โอเคค่ะ
ก็ไปทำพาสปอร์ตแล้ว
<laughs>